ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้านมืดเลเวล 5 ด้วยสูตรรถเข็นปืนใหญ่ฐานที่ใช้เราจะใช้ระเบิด 1 ตัว ยักษ์ 1 ตัว แล้วรถเข็นปืนใหญ่ 2 คัน เราจะใช้ระเบิดเปิดกำแพง แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเปิดครับเราสามารถที่จะเอาระเบิดออกและใส่ยักษ์เข้าไปได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ระเบิดครับแก้วมีถ้วย 2,000 กว่าถ้วยครับทำให้เจอบ้านสูงกว่าค่อนข้างบ่อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเลเวล 7 นะฮะที่เราเจอเราจะเข้ายังไปยังไงดีนะครับโดยการเข้านะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเข้าไปด้านขวาก็ได้ด้านบนก็ได้นะครับแต่ด้านขวาเราสามารถที่จะใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับโจมตีได้ ฉะนั้นครับแก้วจะเข้าด้วยรถเข็นปืนใหญ่ด้านขวานะครับแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับเพื่อโจมตีกับป้อมปืนใหญ่คู่ปืนใหญ่นะครับหวังว่าเราจะได้นะโอเคมาโจมตีกัน เราใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไปนะครับด้านขวาเดี๋ยวแก้วรอแป๊บนึงเราจะใช้รถเข็นปืนใหญ่ไม่นานนะครับเราจะต้องลงทหารแล้วนะครับไม่เช่นนั้นเราจะไม่ทันเวลานะครับแก้วจะกดแตะเลยเพื่อที่โจมตีกับป้อมปืนใหญ่นั่นเองแล้วก็แก้วจะเข้านะครับแก้วจะเข้าด้านบนที่ ป้อมยามก่อนเลยนะครับโดยใช้แก้วปล่อย ยักษ์ระเบิดแล้วก็หุ่นยนต์ลงไปนะครับแบบนี้เลยเราใช้ท่าไม้ตายของยักษ์เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมปืนใหญ่ต่างๆแล้วก็เข้าไป เราได้เตาปิ้งย่างแล้วนะครับถือว่าเยี่ยมเลย เรากดเลข3เข้าไปนะครับให้ถึงป้อมปืนใหญ่คู่เลข4นะครับเข้าไปที่ป้อม คัชเชอร์นะครับแล้วก็หุ่นยนต์จะมาด้านซ้ายนะครับเราจะไปด้านล่างแก้วซูมออกนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านล่างมีรถเข็นปืนใหญ่โจมตีเข้าไปนะครับด้านขวามีทางฝั่งของรถเข็นปืนใหญ่นะครับเราใช้เลข4นะครับเข้าไปเลย ก็ไหลเข้าไปนะครับโจมตีกับป้อม mortar แล้วก็ตั้งไม่ได้นะครับเราต้องใช้ เลข4เข้าไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เลข3นะครับเราเข้าไปเลยแล้วกัน เพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นตัวแทงให้นะครับแล้วก็ป้อมเทสลาจะยิงมานะครับไม่เป็นไรเนาะเพราะมันไม่ใช่เลเวลสูงครับก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับตอนนี้คือเป็นตาที่ perfect มากๆเลยนะครับเราโจมตีแล้วเหลือหุ่นยนต์นะครับแค่บอกก่อนเลยนะครับว่าสูตรนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะเหลือเพียงแค่รถเข็นปืนใหญ่2คันนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ระเบิดยักษ์จะตายลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปโจมตีด่านที่2กันแก้วเชื่อว่าด่านที่2ครับเราสามารถที่จะ เก็บทางฝั่งของ6ดาวได้นะครับน่าจะทำได้นะ น่าจะไม่ยากครับโดยเรามาถึงด่านนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยที่เราต้องระวังครับคือป้อมธนูครับแล้วก็ป้อมปืนใหญ่ยักษ์ครับเพราะรถเข็นปืนใหญ่จะไม่ค่อยชอบนั่นเองฉะนั้นครับเราใช้ทางฝั่งของรถเข็นปืนใหญ่นะครับลงไปที่ป้อมคัชเชอร์ก่อนเลยนะครับแล้วก็ ด้านบนครับเราอาจจะ ใช้แบบนี้นะครับลงไปตรงนี้ แล้วก็โจมตีกับป้อมปืนใหญ่เลยนะครับปืนใหญ่มันสามารถยิงรถเข็นปืนใหญ่ได้นะแต่ว่าถ้าเราลงไปใกล้ๆนิดเดียวนะครับมันจะมีเหลี่ยมอยู่นะครับเราสามารถที่จะยิงมันได้ฟรีนะครับโดยที่มันยิงเราไม่ได้ แล้วก็แก้วคิดว่าแก้วจะรออีกนิดนึง รอให้ ด้านซ้ายนะครับพังลงไป เราปล่อยระเบิดนะครับลงไปที่ป้อมเราปล่อยหุ่นยนต์นะครับลงไปตรงนี้ก่อนเลย ที่ป้อมปืนใหญ่นะครับแล้วเราใช้ระเบิดเข้าไป โอเค แล้วก็เลข4สามารถใช้ลงไปได้นะครับ เลข3นะครับลงไปได้เพราะว่าป้อมปืนใหญ่ยักษ์นะครับมันยิงไปที่หุ่นยนต์แล้วก็ปล่อยมันลงมาเลยนะครับมาโจมตี ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราเก็บท่าไม้ตายไว้ใช้กับแซปปี้นะครับตรงนี้เลย โอเคแล้วไปด้านซ้ายนะครับเลข4กดไปเลย เพื่อที่จะเก็บให้ไวที่สุดเลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่แก้วบอกตรงๆเลยนะครับว่าไม่บ่อยครั้งเลยนะครับนานๆแก้วจะได้6ดาวนะครับส่วนใหญ่แก้วจะได้2ดาว3ดาวนะครับแล้วถ้าผ่านมาด่านที่2ได้เนี่ยแก้วมันจะได้5ดาว แก้วบอกเลยนะครับว่า5ดาวเนี่ยท่านผู้ชมทำได้ชมสุดยอดแล้วได้6ดาวนะครับนี่เจ๋งเป้งโอ้เยี่ยมเลยนะครับโอเคเราไปชมกันต่อนะครับในตาที่2ครับเราเจอว่าหลังนี้เป็นบ้านเลเวล6ครับเราจะเข้ายังไงดี ซึ่งผู้ชมดูนะครับจะเห็นว่าป้อมธนูป้อมมอต้าอยู่ด้านขวานะครับฉะนั้นเราเข้าด้านขวาได้นะครับแล้วก็ยังไงนะครับเราเห็นว่ากำแพงเป็นบ้านเปิดนะครับเราสามารถที่จะใช้ ระเบิดออกไปได้นะครับแล้วก็ใส่ยักษ์มา2ตัว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ รถเข็นปืนใหญ่โจมตีป้อมคัชเชอร์แล้วก็ป้อมปืนใหญ่ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน โดยเราใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไป แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็ด้านบนนะครับเราจะตัดทางด้วย รถเข็นปืนใหญ่นะครับเราลงไปด้านบนละกัน แบบนี้เลย แล้วเราใช้ยักษ์ลงไปด้านซ้ายด้านขวาปล่อยทางฝั่งของ หุ่นยนต์ลงไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเลข2ลงไปเลยนะ แล้วก็ทุบไปที่ปืนใหญ่คู่นะครับยักษ์เนี่ยมันจะมีท่าไม้ตายนะครับคือถ้ามันโจมตีหมัดแรงครับมันจะโจมตีแรงมากๆเลยฉะนั้นครับก็อย่าให้มันโจมตีกำแพงให้มันโจมตีอาวุธครับอาวุธจะได้เลื่อนลงเยอะเลยแก้วติดขัดการพูดตะกี้นะครับ โอเคเลข4สามารถที่จะใช้ลงมาได้นะครับเราปล่อยลงมาเลยเพราะว่าตอนนี้เรามีหุ่นยนต์นะครับเป็นตัวแท้งเรารอให้เลือดหุ่นยนต์นะครับลงมาเหลือครึ่งหนึ่งครับเราใช้ท่าไม้ตาย แล้วเราใช้เลข3เข้าไปนะครับที่ป้อมคัชเชอร์ โอเค เราสามารถที่จะลงไปได้นะครับเลข4เราแก้คิดว่าเราปล่อยมันไหลลงไปเลย ส่วนเลข3เนี่ยปล่อยให้มันโจมตีเข้าไปที่ป้อมคัชเชอร์ก่อนเลยนะครับแล้วก็ใช้หุ่นยนต์ใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับโอเคเราน่าจะตายลงไปก่อนครับเราไม่ได้ป้อมธนูครับแต่ว่าแก้วสามารถที่จะจัดการได้นะครับโดย เลข4นะครับเราใช้ท่าไม้ตายก่อนนะ เราปล่อยเลข4เลข3เข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปพร้อมกันนะครับเพื่อที่โจมตีกับป้อมธนู ไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะพลาดได้ แล้วก็ธนูเนี่ยมันสามารถที่จะยิงรถเข็นปืนใหญ่ได้นะครับแก้วก็เลยปล่อยให้มันไหลเข้ามานั่นเอง โอเคเราสามารถที่จะไปด่านที่2ได้นะครับแต่เราเหลือเพียงแค่2คันนะครับก็อาจจะต้องหวังเพียงแค่5ดาว 150% นั่นเอง ด่านนี้นะครับมีป้อมธนูแก้วบอกเลยครับว่าธนูเนี่ยคืออุปสรรคของเราเลยนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้รถเข็นปืนใหญ่เข้าไปได้นะ ฉะนั้นครับเราจะเข้าด้านบนไหลลงมากันนะครับโดยเราใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับลงไปด้านซ้ายแบบนี้เลย แล้วก็ด้านขวาครับลงไปตรงนี้ เลข4เนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมใช้นะครับแล้วกดแตะไปเลย ก็จะยิงไปนะครับโอเคมันอีกสักพักเลยนะครับเดี๋ยวแก้วค่อยแตะละกัน เราแตะนะครับแล้วเดี๋ยวเราปล่อย เมื่อเจอกับป้อมปืนใหญ่คู่โอเคปล่อย แล้วก็เลข3สามารถที่จะลงมาได้นะครับการทำแบบนี้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเก็บให้ได้ 150% นั่นเองเราต้องต่อสิ่งก่อสร้างนะครับโดยใช้รถเข็นปืนใหญ่2คันไม่เช่นนั้นครับถ้าเราไม่ได้ 150% ครับเราก็จะได้บ้านแต่เราจะไม่ได้5ดาวนั่นเอง4ดาวนะครับไม่เอานะเราต้องเอา5ดาวนะครับเลข4ใช้ลงไปได้ แก้วใช้ลงไปเลย และเลข3นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับตรงนี้เลย โอเคเราโจมตีบ้านกันนะ มาโจมตีบ้านกัน ซึ่งบ้านจะพังลงไปนั่นเองและเดี๋ยวดูกันว่าแซปปี้เนี่ยโหดไหมน่าจะมีอยู่2ตัวนะครับก็ไม่มีปัญหาครับแล้วก็เราสามารถที่จะโจมตีแซปปี้ได้ไหม โอเค แซปปี้โจมตีได้นะครับแกไม่แน่ใจว่าเราปรับต่ำนะครับมันจะปรับเป็นรถเข็นปืนใหญ่นะครับมันจะดีกว่าไหม โอเคเราโดนยิงมานะครับก็จบไปที่5ดาว 158% นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องตีอกชกตัวนะครับว่าเฮ้ยเราไก่จังวะเราไม่ได้6ดาวเนี่ยเราไก่จังคือสำหรับแก้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมตีบ้านสูงกว่าและได้5ดาวเนี่ยคุณผู้ชมสุดยอดแล้วนะครับแก้วชมจากใจเลยนะครับว่าเก่งมากๆเราก็มีบ้างครับที่เราพลาด โอเคเราจะบ้านนี้ครับเป็นบ้าน7จะเข้ายังไงดีนะครับดูแล้วปวดหัวเนาะ ซึ่งกำแพงเป็นบ้านเปิดนะครับเราสามารถที่จะไม่ต้องใช้ระเบิดได้นะครับแต่ว่าเราโจมตีป้อมที่โจมตีทางฝั่งของ โจมตี แก้วพอมองออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไง ที่โจมตีทางแก้วจะบอกว่ามันโจมตีถึงรถเข็นปืนใหญ่นั่นเองแก้วจะใช้ยักษ์ไปด้านซ้าย1ตัวนะครับแล้วใช้ท่าไม้ตายแก้วเดาว่าแก้วสามารถที่จะโจมตีป้อมธนูลงพังลงไปได้และด้านบนเนี่ยเราจะเข้าไปที่ปืนใหญ่ยักษ์กับป้อมมอต้านะครับก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกัน เราใช้รถเข็นลงไปด้านขวา เราใช้รถเข็นด้านซ้ายยังไม่ใช้ละกันเราปล่อยยักษ์ลงไปใช้ท่าไม้ตายโอ้โหมันมีป้อมเทล่าโผล่ขึ้นมานะครับทำให้ยักษ์มันไม่ได้ใช้มันหนักกับทางฝั่งของป้อมด้านซ้ายนะครับเราอาจจะไม่ได้ป้อมธนู ก็ไม่มีปัญหานะครับเราปล่อยยักษ์ลงไป เราปล่อยรถเข็นลงไปด้านซ้าย แล้วเราปล่อย หุ่นยนต์เนี่ยจะปล่อยไปด้านไหนเนี่ยก่อนโอเคป้อมธนูพังลงไปนะครับเราปล่อยหุ่นยนต์ลงมาด้านไกลนะครับเพื่อที่จะชาร์จพลังเราใช้ท่าไม้ตายเลข2เลย แล้วก็จะลงไปนะครับโดย พังไหม เลข3เข้าไป ไม่พังนะงานเข้าไอ้แก้วแล้วเดี๋ยวดูความแพ้นะของแก้วนะว่าเป็นยังไง ใช้ท่าไม้ตายเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคคัตเชอร์พังลงไปปัญหาคือป้อม mortar นะครับไม่พังลงไป ทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะใช้ลูกหินปืนใหญ่เข้าไปได้นั่นเอง ซึ่งเลข4จะถูกยิงมานะครับเดี๋ยวเราจะหนีไปนะครับอย่างนี้เลย โอเค ก็เรียบร้อยนะครับได้เพียงแค่1ดาวแกก็ให้ชมนะครับคือเราเจอบ้าน7ครับเราเป็นบ้าน5เขาเป็นบ้านสูงกว่า2เลเวลนะครับการพลาดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแก้วก็ยังย้ำเสมอนะครับว่าผู้ชมไม่ต้องตีอกชกตัวนะครับคือถ้าเราพลาดก็คือพลาดเนาะ เราถ้าผู้ชมคิดว่าเจอบ้านสูงกว่ามันไม่แฟร์กับเรานะครับหรือว่าเราตีไม่ไหวเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะลดถ้วยลงไปก็ได้นะครับแต่การลดถ้วยลงไปนะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะได้ทรัพยากรน้อยลงครับเมื่อคุณผู้ชมไปปล้นแล้วก็โดนปล้นนะครับก็จะอาจจะไม่โอเคนะครับฉะนั้นก็เล่นตีบ้านสูงกว่าก็ดีครับได้ฝึกฝีมือคิดในแง่ดีไว้เนาะโอเคแก้เสียดายเลยนะครับท่านผู้ชมรู้ว่าผู้ชมไม่สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ3ดาวได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องหวังที่จะเอา2ดาวนะครับอาจจะเข้าที่บ้านเพื่อที่จะพังบ้านให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่ผู้ชมสามารถที่จะ save ตัวเองได้นะครับเพราะแก้วตีได้เพียงแค่1ดาวนะครับก็จะน้อยกว่า2ดาวนั่นเอง แก้วได้มา 7,500 นะครับโคตรน้อยเลยโอเคเราสามารถที่จะกลับไปนะครับเดี๋ยวแก้วให้ดูบ้านหลังนี้นะครับ ก็ให้ดูสูตรก่อนนะเราใช้สูตรนี้นะครับเป็นการใช้ยักษ์2ค่ายรถเข็นปืนใหญ่2ค่ายนะครับหรือใช้ระเบิดนะครับแก้วมักจะใช้ระเบิดมากกว่านะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นบ้านปิดนะครับแต่ถ้าบ้านเปิดเราใช้ยักษ์2ตัวได้เลย แล้วก็ผังบ้านหลังนี้นะครับเป็นผังบ้านที่แก้วออกแบบมานะครับคือคุณผู้ชมถามแก้วนะครับว่าทำไมบ้านแก้วเนี่ยมี ที่เก็บทองคำ2อันนะครับคุณผู้ชมอยู่บ้าน5แล้วคอมเมนต์มานะครับว่าคุณผู้ชมมีที่เก็บทองคำที่เก็บน้ำม่วงกี่อันแก้วมี2อันนะครับแล้วแก้วดูเหมือนว่าคนอื่นเขาจะมีแค่อันเดียวนะครับแก้วไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรนะมันเป็นตั้งแต่อัปเดตเก่าแล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวแก้วจะว่างๆแก้วจะลองถามทีมงานดูนะครับว่า ของแก้วเนี่ยมันเป็นที่อะไรนะหรือว่าทุกคนก็มี2อันนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็แก้วจะให้ดูการป้องกันนะครับคือแก้วให้ดูสดเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับเขาเป็นบ้านเลเวล6นะครับเพราะว่า บ้าน6เนาะเพราะว่ามีเลเวล12ครับก็โจมตีได้ 46% ครับแก้วสมบูรณ์แบบเลยนะครับเขาตีไม่ได้ดาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไหม แก้วให้ดูตาหนึ่งแล้วกันเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ใช้แบบบ้านหลังนี้กันนะครับเดี๋ยวแก้วแจกลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับเขาปล่อยหุ่นยนต์มาด้านขวานะครับไปเลเวล2แล้วปล่อยยักษ์ลงไปนะครับจากนั้น เขาปล่อยทางฝั่งของแม่มดเข้าไปนะครับปืนใหญ่คู่จะทำ damage หนักมากครับบอกเลยนะครับว่าปืนใหญ่คู่คือตัวแบกเลยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของแม่มดเนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายนะครับปล่อยค้างคาวเข้าไปนะครับเสกค้างคาวเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีเข้าไปที่ด้านบนเขาใช้มังกรน้อยลงมานะครับแก้วว่ามังกรน้อยเนี่ยไม่ค่อยเข้ากับสูตรนี้นะครับและแก้วมีจุดเด่นเลยนะครับที่แก้วทำครับคือตรงนี้จะมีระเบิดยักษ์ครับเพื่อที่จะดักแม่มดเลยแต่เขาไม่ได้มาด้านขวาครับเขามาด้านซ้ายเขาเข้าไปนะครับก็โจมตี และป้อมปืนใหญ่นะครับสามารถที่จะโจมตีทางฝั่งของแม่มดลาตีได้นะครับดูเลือดบ้านสิเลือดบ้านเนี่ยมันเหลือนิดเดียวเองครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะกันได้ครับเขาไม่ได้ดาวเลยเขาเป็นไม้สูงกว่าด้วยนะครับแล้วก็ไม้อื่นๆครับที่แก้วอยากให้ชมกัน ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับเขาตีได้3ดาวนะครับเขาเป็นบ้าน 6 นั่นเอง ใช้มังกรน้อยนะครับก็ต้องยอม แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน6นะครับโจมตีได้ 2 ดาว 84% นะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะ แกลองใช้มานะครับมีคนตีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่แค่ถ้วย 2,000 นะครับก็มักจะโดนบ้านสูงกว่ามาตีนั่นเอง วันนี้ก็มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีและการป้องกันนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดบ้านไว้ให้ในคำอธิบายนะครับกดที่ลิงก์นะเพื่อใช้ลิงก์จัดบ้านหลังนี้ได้เลย แก้วออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ